ดังฟ้าประทานมาโปรดไพรฟ้า สมเด็จย่าของประชาชน ชื่นเย็นน้ำพระทัยชื่นกมล พระเมตตาเปี่ยมล้นดลดอยงาม น้อมบูชา แม่ฟ้าหลวง น้อมใจทุกดวงสำนึกพระคุณเลิศล้ำสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีแผ่นดินธรรม น้อมเทิดพระนามถวายราชสดุดี
คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ได้เดินทางพร้อมกับคณะ น้องๆนักศึกษานะครับวันนี้ก็ เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับเด็กๆนักเรียนนะครับเพราะว่า เด็กๆจะได้ เรียนรู้โดยการปฏิบัติจริงในเรื่องของการกู้ชีพกู้ภัย ซึ่งโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านเขาเจ้าก็หวังว่า สิ่งต่างๆที่ทางคณะน้องๆนักศึกษาได้ ฝึกทักษะเด็กๆในวันนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับเด็กๆและได้ใช้ความรู้เหล่านี้ตลอดไป
ขอขอบคุณ คณะพยาบาลศาสตร์ และวิทยาการสุขภาพ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ร่วมกับสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทย ที่ได้มาอบรมความรู้ ฉลาดใช้บริการ ฉลาดช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉิน ให้กับนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านเขาเจ้า ได้มีความรู้และมีความสนุกสนาน สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ขอขอบคุณค่ะ
วันนี้ผมได้ความรู้มากเลยครับ ได้เรื่องปั๊มหัวใจแล้วก็ช่วยผู้ป่วยฉุกเฉินครับ ผมจะนำไปใช้กับครอบครัวครับ ขอบคุณครับ
หนูขอขอบคุณพี่ๆพยาบาลที่มาสอนเกี่ยวกับเรื่องการปั๊มหัวใจในวันนี้ หนูขอขอบคุณมากๆค่ะ และหนูจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจุฑามาศ สลากลม เป็นประธานนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านเขาจ้าว หนูขอขอบคุณพี่ๆคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี และ สมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทย หนูขอขอบคุณพี่ๆที่มามอบความรู้ในเรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้น หนูจะเป็นเด็กดีของพ่อแม่ และจะตั้งใจเรียน ขอให้พวกพี่เดินทางกลับอย่างสวัสดิภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ